บรรยากาศเอามายังกระปูกินบ่เนี่ย
บ่มันตายเองมัน
สิพาไปเบิ่งบ้านพี่น้อง บ้านสร้าง สร้างเองนะสร้างบ่ทันแล้ว สภาพบ้าน คนบ่อยู่มีแต่บ้าน อันนี้ก็จะเฮ็ดหน้าหน้าปังกัน ทางหน้าเอิ้นหน้าแซง เขากำลังออกห่วง มึงไปมึงมาก็ไห้บ่เห็นสิใหญ่จักไห้เลยว่ะ
บ่ใหญ่เนาะที่นกกินเบิดเลย
คือจะว่ามันน้อยลงน้อยลงเนาะ
อืม คับแคบเบิดเลยนี่นอนตอนนี้
คือคือจะว่าแต่ก่อนถ้าลำกว่าสิได้เอาบัดแนวเนี่ยคือเออไกลๆ แต่ก่อนมาลำคือจะว่าโอ้ กว่าจะได้เอาไห้หนึ่ง พอยังห้องยังไห้บัดเดี๋ยวนี้คือว่ามันน้อยๆ โอ้ ก็เป็นตาเบิ่งอยู่เดะล่ะ
เว้ยไม่ได้หยาหกเสืออยู่
<laughs>
อืม
มันก็สูงอยู่ตัว
เฮ็ดใหม่เนาะ
เฮ็ดใหม่ยัง
เฮ็ดเรือนนี่
เฮ็ดหลังใหม่ บอกไปมีเงิน
สวยบ่งาม ถูกนี่
โอ้ย เฮ็ดจังซั่นแหละ
โอ้หนังก็ออกคอยเดี๋ยววะ
ยามใดสิได้มาอยู่ โอ้ลาวบ่ได้ปูนก็ได้
ก็เลยตกแดงของเราอยู่
<laughs> บ่ทันตกแต่งเรือนปูนลาวบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ้าน บ้านสร้าง แต่บ่มีคนอยู่ กว่าจะได้มาอยู่เนี่ยคือคือสิได้เป็นหลังใหม่แล้ววะเจ้าของว่า บ้านซองพี่น้องโอ้ ลาวบ่ได้อิหยังคือลาวไว้เถอะวะ ดินมันสุดบ่ อ้าวผู้ใดมาเขียนเนี่ย อืม ตะนาย นี่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศประมาณนี้ ห้องนี้สิเฮ็ดห้องอิหยังวะเนี่ย
จักมันเนี่ยถามมันว่าบ่จักคือกัน
ถามผู้ใดซ้ำบักตุ้ย
เออ เออมันถูกต่อมาห้องเป็นห้อง
นี่พี่น้องบ้าน บ้านบ่พรเองเลยเนี่ย แต่เฮ็ดแต่บ่มีคนมาอยู่ ด้วยสภาพที่ยับเยินแบบเนี้ย เอากุญแจมาเปิดเบิ่งติดา ยังบ่ทันได้ตกแต่งอิหยังเลยบ้านเก่าบ่ดา นี่บรรยากาศบ้านบ่พรบ้านคนดูนี่ตรงไหนเราก็จะมาอยู่ใกล้เขาเนี่ยเวลาเรามองเบิ่งก็จะเห็นเขา เห็นเขาชัดเจนเลยพี่น้องหน้าฝนนี่คือแบบว่ามากถ้ามายืนตรงนี้เราก็จะเห็นวิว วิวสวยนะตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตก เราก็จะเห็นน้ำตกตรงไหนก็จะเห็นเป็นน้ำตกที่มันไหลลงมาจากเขาคือว่าวิวไหลมากๆนะ นี่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ นี่เป็นบ้านบ้านพ้นดูโอ้บ้านหลังนั้นงาม บ้านสวย นี่บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศคือดีมาก ชาวบ้านก็จะเฮ็ดนี่หน้าเขาหน้าปังกันก็จะเขียวงามชุ่มชื่นดี เข้าบ้านนะหมอ พามาเขามาเบิ่งบ่าเล็กทั้งหลังเนี่ยดีแต่เป็นเล็กนะเนี่ย ขั้นเป็นขั้นเป็นใหม่นี่ผู้ที่ปวกกัดกินเบิดเจ้าของว่า เจ้าสิแต่งจังไดจังสิงาม
หาแบบมาแต่งอยู่
แบบก็แบบนั้นไอ้นั่นแหล้วก็ต้อง เสามันก็เลยแค่ห่อนี่เสาเข้าไป
คุยแต่งเรื่องคุยกัน
ป๊าดกวางเว้ย
หาแบบมาแต่งเรื่องด้วยกัน
มันก็กวางได้เนี่ยมองมันก็ว่าหลังหน่อยๆแต่เบิ่งไปแล้วมันก็กว้าง เนาะ
อืม เดี๋ยวต่อไปตัดตัดเสาตัดไปล้างใหม่เดินใหม่ ตามทั้งแท้มือขัว
อ่ะขั้นขั้นว่าเฮ็ดก็ต้องนี่ เอาออกเลยเนี่ย
เอาไว้เนาะ เปิดก็ต้นอาหาร สองฝาสามฝาถูกหน่อยเอามือกินไง
อืม นี่
เจ็ดห้องน้ำห้องครัวติดเด้อเลยตามตามแม่แน่เลย
พามาเบิ่งบ้านเด้อทุกคน บ่มีกระโปรงบ่ ว่ากระโปรงตัวใหญ่ๆซอกตายเด้อเว้ย โอ้โห บ้านสร้างเองนั่นนี่พี่น้อง บาดมันแม่นอีหยังเนี่ย
ไม่ใช่
จังนั้นมันจะสิเปิดอะไรประตูสูงปานเนี่ย
โอ้ยจะเดินปลูกโลแล้วสูงขึ้นไปอีก
โอ้ย
หมูคือเคียงเนาะ หาต่อก็เปิดได้โอเค
แปนโอ้วิววิวได้ขนาดเว้ย บ่นี่บ่นอนเนาะเปิดออกมาก็บ่เห็นวิว สุดยอดเลย สิว่ามันต่ำนั่นก็บ่ได้ต่ำปานใดเด้ ฮะ ฮะสิงคุ เขาว่ามันต่ำมันก็บ่ได้ปานใดหรอกมันก็ คือเรือนคนอื่นนั่นแหละ ส่ำเรือนเจ๊พินพู้นซ้ำ
มันก็ทำหมดเลยเนาะ
มันก็บ่
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวมันตำ
มันก็บ่ได้ต่ำฮะ
มันงามเฮ็ดไหม
หือ
ตกแต่งดีงาม
<laughs> คันตบแต่งได้ก็สิว่าเฮ็ดใหม่อย่าฝัน <laughs> บ่มีเงิน <laughs> เรือนชานบ้านช่อง <laughs> สร้างบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้อง เฮ็ดก่อนช่วงโควิดเดะเนี่ย ถ้าอยู่ก็อยู่ได้นะโอ้แต่ว่าต้องมาปัดกวาดมาตบแต่งยังยังหลายอย่างอยู่ เนาะคนบ่อยู่ เฮ็ดเองคนเดียว ก็หมดเยอะอยู่เดะ หมดหลายตังค์อยู่พี่น้อง สิพามาเบิ่งบ้านนี่แหละบ้านบ่าวพรเนาะอยากคุ นี่ว้ายมองเข้ามาก็เป็นทงไง โคเครือมากๆเนี่ย บ้านก็จะเป็นบ้านติดๆกันจังซี่ บ้านนอกตามบ้านนอกตามชนบทบ้านเฮา บรรยากาศแต่ว่าวิววิวได้มากๆเลยทุกคน นี่เวลาเราออกมาจากแสงเราจะเห็นวิวภูเขา นี่ภูเขาภูเขาทั้งลูกถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยมันจะเขียวงามแล้วเราก็จะเห็นมองเห็นน้ำตกตรงนั้น น้ำตกลงจากเขาแต่ตรงนี้ก็จะเห็นน้ำตกแบบว่าบรรยากาศมันไหลสุดๆเลยนะ เนาะ บรรยากาศมันไหลสุดๆเลย ไปใส่ออม พามาเบิ่ง เรือนทางหลังยังบ่มีฝายังบ่มีบ่ฮู้ว่าสิได้มาอยู่เมื่อใดก็ยังบ่ทันอยากเฮ็ด หาเก็บเงินเก็บคำก่อน รกเครือมากๆนะ คือว่าแหละบ้านบ่มีคนอยู่มันก็เลยรกจั่งซี้แล้วก็จะเป็นที่ไร่ที่นาเนาะ ร้อน พามาเบิ่งบ้าน อืม แล้วก็จะเป็นบ้านนั้นจะเป็นถนนน่ะถนนทางเข้าน่ะก็จะเห็นคนขี่รถออกขี่รถไปขี่รถมาก็พู้นไปข้างในก็จะเป็นสุดอยู่ที่วัดเนาะก็จะสุดอยู่ที่วัดก็จนออกไปฮอดพู้นก็จะเห็นแต่บ้านปูนบ้านปูนนะเงินที่ได้ที่ได้มาบางบ้านก็ทำงานอยู่เมืองไทยแต่ส่วนมากจะไปทำงานอยู่เมืองไทยนะพี่น้อง ฝากเงินมาให้พ่อให้แม่เฮ็ดกัน เฮ็ดบ้านนะบ่แม่นเฮ็ดกันเว้าเว้าผิดเฮ็ดบ้าน นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นบ้านว่าบ้านบ่าวพรเนาะที่เฮ็ดเอง บ่แม่น บ่าวพรก็ฝากเงินมาให้เขาเฮ็ดคือกัน แต่ว่ามันยังบ่แล้วสมบูรณ์นะพี่น้องแต่ว่ามันสิเก่าบ่ได้ สภาพ ยังบ่ทันได้ตบแต่งแต่ว่าสิเก่าบ่ได้ <laughs> บ้านช่อง หาเงินก็ยากยากช่วงนี้ เศรษฐกิจย่ำแย่หลาย นี่ก็หลังใหญ่อยู่ ถ้าตกแต่งดีๆก็สิสวยอยู่ อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นเนาะเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นถนนเด้อเขาจะเฮ็ดถนนออกไปข้างนอกตรงนั้นถ้าได้มาอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้คือ stop ไว้ก่อน stop ไว้ก่อนเพราะว่า ไม่มีงบนั่นเอง เอาหินก็ยังมีอยู่ตัวเนี้ย โหมดแบบโบราณโบราณ โหมดบ้านแบบโบราณโบราณ มันมีป่าอยู่ซะบ่ ฮะ
มีนะบ่หลาย
เขาคือสิเอาไปเบิดแล้วแหละกูว่า จะมีแต่ปลาซิวปลาตัวน้อยๆมั้ง โอ้เขียวอุ่มทุ่มเลยคันไอ้แตงเลาเฮ็ดนี่ผู้แฮ่งสิเขียวงามเลย
เฮ็ดนี่แต่
เอ้ยน้องเลาบ่มาเฮ็ดบ่
เราผู้เดียวแล้วเฮ็ดได้
เอ้าก็เฮ็ดกับไอ้แตงนั่นเด้
เออ แต่ว่าคือเราสั่งเลย
บรรยากาศ บ้านบ้านประเทศลาวเนาะ นานๆสิได้มาเนี่ย แหล่งทางหลังในบ้านก็ได้ หลายหลายต้องมาเฮ็ดหลาย ที่แรกว่าจะเฮ็ดปีนี้แต่ว่าเอาเงินไปใช้เบิดเลยบ่มีเงินเฮ็ด คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเนาะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี